Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับจุ๊บแจงอีกแล้วค่ะกับเกม Roblox กับ map นี้นะคะ <laughs> บอกเลยว่าใครมีเพื่อนแล้วรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้มันน่าหมั่นไส้มากเลยนะ ต้องมาเล่น map นี้นะคะ ทุกคนเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะจับเพื่อนคนนั้นมาบูลลี่กัน ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารอบนี้แจงจะเจอเพื่อนคนไหนบ้างแต่ถ้าแจงเจอคนไหนแล้วก็แจงจะเอามาบูลลี่ให้เข็ดแล้วล่ะกับแบบนี้นะคะมีชื่อว่า Bully Your Friend นั่นเองค่ะยาฮู โดนแน่ ไปหาเพื่อนกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ไงแจงก็มีคุกอยู่ประมาณสามช่องด้วยกัน ดูซิว่าเพื่อนของเราคนไหนนั้นมันจะเป็นคนโดนดีนะ เอ๊ะ เฮ้ย เจอเลยเหรอ อันนี้อาจจะไม่ใช่แบบว่า อืม ตัวหลักไง อันนี้อาจเป็นตัวรอง อาจจะเป็น mythic เราเอาไปก่อนละกัน เฮ้ย เอาไม่ได้ด้วย ตังไม่ถึงนะคะ หมื่นเจ็ด โห ขนาดแบบไม่ใช่ตัวหลักนี่คือแพงนะเนี่ยเฮ้ย เจอแล้วนี่ อันนี้ซื้อได้เป็นระดับแรแล้วตัวเล็กนิดเดียวเอง แปดร้อยสี่สิบ โดน โดนละหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะทุกคนว่าเวลาเราบูลลี่เพื่อนนั้นจะเป็นยังไง นี่คือตัวละครของสล็อตหรือพี่แป้งนั่นเองค่ะ แต่เป็นตัวรองนะคะ นี่ เฮ้ย ปล่อยฉันออกไปนะ เอาทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมแล้วว่ะ ก่อนหน้านี้ยังแบบเสียงเจียวแหววอยู่เลย มันยังไงเหรอ อย่าโดนใช่ไหม อย่าโดนใช่ปะ การที่แจงเล่นแบบนี้เนี่ยก็คือเรามีเขาเป็นเพื่อนจริงๆนะคะทุกคน เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกันค่ะ แต่ว่า เผาเลย แล้วเวลาเราบูลลี่เขาใช่ไหมคะทุกคนดูเงินดิ เราจะได้เงินเยอะมากขึ้นไปอีกนะคะ ยิ่งตัวแรขนาดไหนเนี่ยก็จะได้ยิ่งได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปขอลอง ใส่ฟ้าไหม ฟ้าช็อตไปเลยนี่ โอ้โห ลงไปแดดิ้นดูดิ้นเลยดิ้น ลองเพิ่มเข้ามาอีกดีกว่า เมื่อกี้ thunder ไปตีเออชัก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 ไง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 โอ้โหรวยอะทุกคน แล้วคือสามสามบาทต่อวิหนึ่งวินาที มันมันก็ยังน้อยไงไปหาตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้เก็บไว้ก่อนละกันนะ หาเพื่อนของเราต่อไป โอ๊ย โห อันนี้ตัวเด็ด อันนี้ตัวเด็ดเลย อันนี้ตัวเด็ด นี่ ตัวสล็อตฮึบ อุ้ยซื้อไม่ได้ สล็อตหกพันนะแพงเกิน แต่นี่ค่ะพี่รันค่ะ เราจับเขาไปแล้วนะคะพี่รัน เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าเขานั้นจะแดดดิ้นกับการทรมานของเราหรือเปล่า โอ้โห ต้องเก็บตังค์ก่อนนะทุกคนตอนนี้ เพราะว่าตัวสล็อตหกพันน่ะซื้อไม่ได้อะถ้าได้ตัวสล็อตมาเจนต้องปล่อยต้มเล้งทิ้งไปนะคะ เอาล่ะ อันนี้ก็ เฮ้ทำเงินให้ไม่ได้เลยเหรอ ศูนย์ต่อวิ โอ้โห ขอลองทรมานสักทีแล้วกันเผามาเลยทีนี้อะอ้า อันนี้ก็ตัวเด็ดเหมือนกัน ตัวพี่กิตพี่กิตอีวา อีวา gamer สี่พัน โอ้ย กุ้มใจอะ นี่ เอาตัวพี่รานมาก่อนดีกว่า ตัวแร ตัวแร นี่ตัวแร แปดร้อยสามสิบ ขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะคะ บอกเลยว่าเพื่อนของเราทุกคนนั้นจะต้องโดนเราจับมาทรมานแน่นอน นั่นอะไรอะ เฮ้ย ตัวนี้เราได้แล้วอะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เป็น ดี วาย ด้วยนะคะทุกคน ห้าร้อยสามสิบห้า ต่อวินาที ระดับ ดี วาย ราคาซื้อของเขาอยู่ที่ แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โห เสียดาย แล้วตัวนั้นเป็น ดี วาย ด้วยอะทุกคน โถเอ้ย อุ้ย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  ตัวพี่กิตอุ้ย ตัวพี่กิตตัวนี้แจงซื้อได้ โอ้ถึงแม้ว่าตัวนี้ของพี่กิจจะทำเงินให้แจงได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เพื่อความสะใจเราเอาครับ เรียบร้อยมาไหนดูดิพี่กิจจะกรีดร้องได้มากขนาดไหนกันเชียร์ ฮึบ โดนช็อตไปเลยนี่เนี่ยอ้าว อ้าว อ้าวพี่กิจไปแล้วอ่ะ แจงแจงแจงทำร้ายพี่กิจเกินไปเหรอพี่กิจตุยเลยอ่ะเมื่อกี้พี่กิจแตกไปต่อหน้าต่อตาแจงเปล่านะแจงไม่ได้ทำพี่กิจตุยเองอ่ะ เอ๊ะปิดบ้านก่อนอุ๊ย แอ ไอ้ปางไอ้ปางโดนแน่วิราคาดีเลยนะไอ้ปางด้วยความหมั่นไส้เนาะจากการที่เราสนิทกันเป็นพิเศษฉันจะจัดให้แกแบบอย่างงามนี่ฉันเข้ามาดูด้วยนะเนี่ยนี่เนี่ยเผามันซะเลยฮึบไป อ้าย ไอ้ปางโดนเผาไอ้ปางโดนเผาไปแล้วไอ้ปางใกล้แล้วไอ้ปางใกล้ดำแล้วเป็นตอตะโกไอ้ปางเป็นตอตะโกเออเอาเงินออกมาเอาเงินออกมาให้มันได้มากกว่านี้นะนี่ร้อยสามสามเองเหรอไอ้ปางคายเงินมาอีกแจงจะอัปเกรดไอ้ปางนะคะให้มันแบบมีการทำเงินให้เราได้มากยิ่งขึ้นนี่ โอเค ตรงนั้นมันมีร้าน ability ด้วยเหรอ ร้านของความสามารถเหรอเนี่ยไหนดูซิ ร้านแห่งความสามารถ อ๋อเรามาซื้อได้นะคะตรงนี้อ่าได้อยู่เฮ้ยโหมันมีวิธีการทรมานใหม่ๆด้วยว่ะทุกคน อันนี้ใช้สองร้อยเราลองซื้อไหมหนึ่งครั้งแล้วกันอ่ะหนึ่งครั้งอันนี้ curse ติดแบบ สถานะคำสาปเออหนึ่งครั้งตีด้วยค้อนเอาเอามาดิอันนี้อะไรอ่ะ Summon Toilet เฮ้ยโอ้โหอันนี้ดีอันนี้ดีมีตบมีน้ำจรวดน้ำแข็งอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะระเบิดด้วยเอามาอย่างละหนึ่งมา แต่จะไปลองใช้ดูนะรักเพื่อนไงอยากให้เพื่อนลองอะไรใหม่ๆลองสิ่งใหม่ๆดูว่ามันมันจะดีขนาดไหนนะคะ ไม่ลองกับตัวเองลองกับเพื่อนนี่แหละไอ้ปางมา <laughs> จะซื้อตัวพี่แป้งตัวหลักไม่ได้ไอ้ปางมา ลองระเบิดสิ ไหนดูซิว่าแกจะแบบเจ็บขนาดไหน บัมเขาให้เออเออโอ้โห โหเงินเยอะไอ้ปางเงินเยอะไอ้ปางเงินเยอะเราใช้ใช้น้ำแข็งอีกทีนึงน้ำแข็งอะนี่แช่มันซะเลยเออโอ๊ยเดินไม่ได้ช่วยด้วยแล้วก็ลองจรวดดิจรวดจรวดนี่ส่งมันไปโอ้โหโอ้โหจรวดปั่นระเบิดแน่เอานั่นไงระเบิดจริงด้วยแล้วก็ลองมือตบดูอามือตบมือตบนี่โบ๊ะโบ๊ะ <laughs> ทุกคนว่าถ้าสมมติไอ้ปางมันไม่เห็นคลิปเนี้ยไอ้ปางมันจะบ่นไหม <laughs> เราลองไอ้ปางเยอะแล้วลองกับพี่แป้งบ้างดีกว่าพี่แป้งอะ ลองลองชักโครกดิเอ้ยหัวโถส้วมเป็นไงล่ะเฮ้ยหัวโถส้วมจริงดู ลองลองตีด้วยค้อนมาตีด้วยค้อนนี่โบ๊ะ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 เออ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  โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเธออย่ามายุ่งกับตัวเราได้ปะนี่เรากำลังแบบ อะไรเนี่ยมายุ่งอะไรเนี่ยออกไปเลยนะ อะไรอะไรออกไปออกไปเลยมาขโมยอะไรออกไปนะออกไปเลยนะอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอกคิดจะขโมยใครไม่ขโมยคิดจะขโมยแจงฝันไปเถอะจะขโมยเพื่อนฉันฉันไม่ยอม นี่แน่นี่แน่นี่ไปจะออกไม่ออก ไปอุ้ยโอ้โหแจงระดับ legendary ทุกคนสวยนะเนี่ย ตัวละ สองหมื่นสามพัน นะคะทำเงินได้ เก้าสิบหก ต่อวิโอ้โหแต่ไม่มีตังค่ะ ตอนนี้มีตังเริ่มมีตังนิดหน่อยนะ หกพัน เราอาจจะซื้อตัวแบบพวก mythic ได้อ่า แต่ mythic ไม่ได้ สองหมื่นสี่พัน ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกัน epic อะ epic สามหมื่น เหรอตัวนี้โอ้โหแพงอยู่นะ อ่ะซื้อตัวเองเนี่ย uncommon หนึ่งพัน ได้อยู่ ไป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  เดี๋ยวเราไปหาตังค์จากเพื่อนเราดีกว่าเมื่อกี้เหลืออะไรนะอ่ะสล็อตไหนลองนี่ซิ curse curse มาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย curse โคตรเท่อะทุกคนงั้นรอนี่ดิอ่ะตกใส่หัวบง โอ้โหตัวแตก เก็บตังค์ก่อน ทรมานใครก็ไม่ดีเท่าทรมานไอ้ปางเพราะว่าไอ้ปางอะราคามันสูง งั้นเดี๋ยวแจงจะขายพี่รันไปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้แจงพอจะมีตังค์แล้วอะขายเลยเรียบร้อยแล้วก็จะต้องปิดบ้านไปด้วยเอ๊ะสล็อตเหรอสล็อตหมื่นสองโอ้ยยังขาดตังค์อยู่อ่ะเฮ้ยพี่โม่พี่โม่มาพี่ชาโม่คุง ขอให้พี่ชาโม่คุงราคาถูกเฮ้ยถูก สี่พัน uncommon ซื้อเลย สี่พัน พี่โม่มา ขอทรมานหน่อยได้ไหมล่ะ นี่เราซื้อพี่โม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะตอนนี้เราอาจจะปล่อยปางไปได้เพราะว่าตัวที่แพงกว่าก็คือตัวของพี่ชาโม่สิบเก้าบาทต่อวินาทีค่ะทุกคนว้าวขนาดเป็น uncommon นะเนี่ยพี่โม่แพงอะฝั่งนี้เนี่ยว้าวพี่ไม้ สี่พัน เป็นระดับ rare เอ๊ะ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 สิบแปดบาทพอๆกับพี่กิตเลยนี่แจงจับพี่ไม้มาแล้วนะไม่ใช่พอๆกับพี่กิตเลยพอๆกับพี่โม่ไอปานี่คือยังถูกแล้วนะไอปานี่สิบบาท พี่ไม้ไหนลองโดนสิ หมั่นไส้นี่เผามันซะเลยเออนั่นแหละเอาตังมาขายตังออกมาเยอะๆโหพวกเองอะ ทำเงินให้ได้ไวๆหน่อยดิ พี่ไม้ไอ้ปางพี่โม่เร็วๆพี่แจงนี่พวกเราไม่ใช่ทาสนะเออนั่นแหละเอาตังมาพูดมาโดนทรมานนะดูนี่ดูดูตัวอย่างนะไอ้ปางดูตัวอย่างนี่นี่นี่ปางเราจะปล่อยปางไปแล้วเราทำร้ายมันมามากเกินพอแล้วไปซ้ายปางเพราะเราจะไปหาตัวใหม่นั่นก็คืออุ้ย ตัวสล็อต <laughs> มาปิดบ้านก่อนเลยปิดบ้านรอ ไหนดูซิสล็อตจะต้องเจอกับอะไร ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะไปที่ ability store เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการแก้แค้นของเราการบูลลี่เพื่อนของเราเนี่ยมันยังน้อยอยู่ไงเราจะไปซื้อเพิ่มนะคะทุกคนอย่างสล็อตเนี่ยถ้าแจงชอบสุดนะก็คืออืมอ่ะแจงชอบจรวดซื้อจรวดมาแล้วแจงก็จะชอบเป็นระเบิดก็ชอบแล้วก็เอาอะไรอีกดีนะ curse แจงชอบ curse เป็นพิเศษเลยไหนดูซิสล็อตแล้วสล็อตคือราคาแบบศูนย์บาทต่อวินาทีอ่ะ อ่ะโดน curse ไปสักทีดินี่ เออเออนั่นแหละโดนคำสาปเป็นไงล่ะ แล้วก็ปาระเบิดใส่ทีนึงฮึบบึ้ม <laughs> อุ้ยตัวพี่ไม้กับพี่โม่นี่ทำเงินให้เราได้ดีจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเจอตัวสล็อตใหม่ๆเนี่ยไปซื้อใหม่ดีกว่านะคะ ต้องรอให้เขาระดับดีกว่านี้ทุกคน เพราะว่า common เนี่ยทำเงินให้เราไม่ได้เลย ตอนนี้พอจะมีเงินอยู่นิดหน่อย มีประมาณ สองหมื่น นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่า สองหมื่น ของเรานั้นจะซื้อตัวอะไรได้บ้างเอ่ย พวกระดับที่ โอ้โห ดู Ethereal ขาดกัน แปดแสนอะ อุ๊ย สล็อต uncommon วิอันนี้ ห้า บาท ห้า บาทต่อวิ อันนี้ได้อยู่ โอเคค่ะ เราได้ตัวสล็อตมาแล้วนะคะ แหม่ใส่ชุดลูกเสือด้วย จะบอกว่าชุดเขาเนี่ยดีจริงๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ไปที่ ซี บี เอฟ ซี Store ได้เลยนะคะ นี่ชุดที่พวกเราใส่เป็นไง ลูกเสือทุกคนยกเว้นแจง เพราะว่าอะไร เพราะว่าแจงใส่ชุดนักเรียนค่ะ ชุดเขามีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะส่งสล็อตขึ้นจรวดไปเนี่ย เขาจะเป็นยังไง ฮาฟิล เออ ตัวเป็นจรวด เออ วู้ฮู้ เอ้า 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 เขาก็เดินออกมาข้างนอกเลย เออ รู้ รู้หน้าที่เนาะ รู้หน้าที่ต้องเดินเข้าไปข้างในอ่ะ เราไปใช้คำสาปกับพี่โมบ้างดีกว่า เอส เออ พี่โมจะได้ทำเงินให้เราได้เยอะๆนะคะ ดูดิทุกคน แป๊บเดียวเองเงินหลักพันก็มาแล้วอะ ขอระดับดีๆกว่านี้ ขอตอนนี้ขอต้องทำเงินก่อนนะคะ เจอตัวพี่เยซิกมา มาค่ะ มาอยู่บ้านนะคะ เรียบร้อย โอ้โห ตัวเริ่มเลย ทรมานเขาดีกว่า โดน นี่ พี่เยซิกก็พี่เยซิกเถอะ โดนไปแล้ว อื้อหือ โดนปั่น โดนปั่น แป๊บเดียวทุกคน ตังเยอะสุดเลยอะ นี่ขนาดเป็น uncommon นะเนี่ย ตัวใหญ่ไง อย่าเดินออกมานะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแจงว่าแจงจะต้องขายพี่ไม้ออกไปแล้วไหมอะ เพราะพี่ไม้นี่ถูกสุดเลยปะ หรือว่ายังไงดี เอ่อ ลองอัพพี่โมดูก่อนแล้วกันอะ อัปเกรดไป อัปเกรดพี่โม เราต้องทรมานเขาไปเรื่อยๆ ทุกคนเราถึงจะได้ตังค์มาเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เงินเรามันยังไม่ได้มากมายขนาดนั้นอะ อันนี้อาจจะต้องแบบใช้เวลานิดหน่อย แต่ว่าเราสามารถงอกคุกขึ้นมาได้นะทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย ก็คือถ้าสมมติเราจะสร้างกรงขังที่สี่ต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่น สร้างครับ เฮ้ย เริ่มเต็ม อันนี้อะไรคะ อย่ามายุ่งกับของเราเนาะ อย่านะคะ อย่ามายุ่งกับของของเรานะคะ นั่นมันมีคนขโมยของแจงเห็นปะ ออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะ อย่ามายุ่งนะ เฮ้ย ไปเก็บเองนี่เก็บเองไม่เป็นเหรอฮะ ออกไปเลย โดนกระทืบ โดนกระทืบหรอก โดน ยุ่งกับใครไม่ยุ่งมายุ่งกับของของฉัน บ้านคนอื่นจะยังไม่เข้าเลย มาเข้าอะไรบ้านแจง ไม่ใช่เพื่อนอะไร ไม่ใช่เพื่อนตัวเอง ไม่ใช่เพื่อนตัวเองเนาะ อย่ามายุ่งกับของคนอื่นเขา อุ้ยคอสปิกมา แล้วมันคว้า คว้าของแจงด้วยไง มาคว้าอะไรก่อน มาคว้าอะไรเอ่ย ไปเลย ปิดม่านซะ นี่ ไม่ยุ่งกับใคร ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งกับเพื่อนแจง ห้ามนะ มันจะต้องแบบหาเงินเพื่อจะไปซื้อตัวที่มันระดับดีขึ้นนะคะ บางตัวแบบแปดแสนกว่าอย่างเงี้ยมันก็หนักอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็อนาคตเนี่ยคิดว่าน่าจะซื้อได้แหละ ดิฉันโมเลยังแพง ยัง ยังถูกอยู่ เนี่ยตัวใครวะเนี่ย ไม่แน่ใจอะ ใช่สล็อตไหมอะสล็อตใส่ชุดนักเรียนนะสล็อตตัวจริงเขาใส่ชุดลูกเสืออยู่นี่ตอนนี้หุย epic สล็อต เฮ้ยตัวนี้ตัวจริงอันนี้ตัวจริง epic หมื่นเก้าทำเงินได้แปดสิบสี่ต่อวิเอาครับผมรออะไรล่ะ มาแล้วนี่โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามีตัวเด็ดเป็นตัว epic ระดับเนี่ยก็จะดีขึ้นมานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเจอแต่ uncommon ถึงแม้ว่าแบบพี่เอซิเขาจะทำเงินให้เราได้สามสิบสี่บาทต่อวิพิโมยี่สิบสามแต่สล็อตนะตอนนี้คือแปดสิบสี่บาทต่อวินาทีนะคะทุกคนเราจะทำการอัปเกรดเขาไปเลยนี่ใช้เงินเท่าไหร่ก็ใช้นะคะต่อไป ห้าพัน ตังหมดตังหมดตูดโอเค สร้างเงินสร้างของสร้างกำลังทรัพย์สร้างทุกอย่างให้เราเยอะๆนะสล็อตเข้าใจไหมปล่อยฉันออกไปนะ ไม่ปล่อยอยู่ตรงนั้นแหละทำเงินมาเลเวลสามแล้วนะคะทุกคนร้อยบาทต่อวินาทีเดี๋ยวรอก่อนแต่ฉันจะไปซื้อของมาจัดการอีคือตัวสล็อตตัวนี้ที่ซื้อมาค่อนข้างที่จะแพงเลยนะวิระดับ ดี วาย มาแต่ตัวเขาโล่งโจ้งมากเลยนี่ ดี วาย จริงปะเนี่ย เอาละครับผมเราจะซื้อของที่เราชอบนั่นก็คืออ่ะทุกอย่าง ซื้อน้ำแข็งซื้อจรวดสองอันซื้อมือตบซื้อโถส้วมสองอันซื้อค้อนซื้อ curse ซื้อนี่ anvil โอเคเรียบร้อยเราซื้อมาประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะมาดูกันสิว่าเขาเนี่ยจะเจ็บปวดขนาดไหนกับการโดนบูลลี่ในครั้งนี้ปล่อยฉันออกไปนะปล่อยฉันออกไปคนเรามันก็ต้องใช้เงินไงขอบูลลี่นิดนึงแล้วกันนะนี่แน่ปาระเบิดใส่เข้าไปเฮ้อฮ่าฮ่าเฮ้ยแป๊บเดียวมีเงินหมื่นสองเกินไปปะเนี่ยเฮ้ย อย่างรวยอ่ะทุกคนเก็บตังค์มาได้หมื่นสองอ่ะแต่ตอนแรกที่จะไม่มีตังค์อ่ะงั้นขอรอบนี้เอาเป็นอะไรดีนะ โดนเนี่ย ตกใส่หัวโบ๊ะเข้าให้โอ้โหตัวชาไปเลยทีนี้เนี่ยเข้าตลอดมันมีคนเข้าตลอดจริงๆนะคือมีแต่คนอยากมาขโมยตัวสล็อตแต่จะไม่ให้หรอกบอกเลย โดนแน่อย่ามายุ่งกับตัวฉันนะ นี่เพื่อนฉันห้ามทุกคนยุ่ง ต่อไปเอาอะไรดีเอา curse ดีกว่าจังชอบ curse มากเลยจังว่ามันมันสวยดีเนี่ยเอฟเฟกต์อลังการนี่ โดนคำสาปไปดิครับผม ต่อไป โดนค้อนบ้างไหมอะโดนค้อนทุบโดนค้อนทุบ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 เออตามมันเข้าไปเลย แล้วก็ต่อด้วยนี่หัวส้วมโอ้โห Skibidi Toilet มากอ่ะเหม็นเลยนะเนี่ยแล้วก็โดนมือตบอีกป้าบโบ๊ะ จรวดอีกสักทีนึงปะเออพาพุ่งขึ้นไปเลยพุ่งทะยานโอ้โหจรวดใหญ่ตามตัวเลยอะ มีอะไรอีกโดนแข็งนะโดนแข็งบ้างอะโดนแข็งโดนแข็ง โห ทุกคนแจงรวยแล้วแจงเก็บตังค์สักพักหนึ่งนะคะก็จะสามารถซื้อตัวใหม่ๆได้แล้วอะโอ้โหนี่ตัวพี่เล็กพฤษภานะคะทุกคนเมอร์คิวรี่ เจ็ดแสนแปดเหมือนกันนะคะเป็นระดับ Primordial <laughs> อ่านผิดหรือไม่รู้อะขอโทษนะคะ แต่ทำเงินได้แล้วได้สองพันน่ะตัวโคตรแพงเลยอะไม่มีตังค์ซื้อ Cosmic เอ็น พี ซี เกิดอุ้ยพี่กิตมาอีกแล้ว แต่พี่กิตเนี่ย เวลาเอาเขามาทีไรอะตัวเขาแตกทุกทีนะคะ แจงไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าแจงทรมานพี่กิตจนตาย เฮ้ยเขาเริ่มฟาดกันแล้วว่ะอุ้ยตังเจ็ดพันตังเจ็ดพัน เฮ้ยประตูบ้านแจงเปิด มันมีคนแอบมาส่องอ่ะทุกคนดูดิ แอบมาส่องอะไรบ้านคนอื่นเขา ไปเก็บเอาเองดิเพื่อนตัวเองไม่มีหรอฮะ ไปเก็บเพื่อนตัวเองค่ะ ไปเลยค่ะ แจงบอกเลยนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยแจงอาจจะต้องเก็บตังค์ไปก่อน เนื่องจากว่าตังค์ของเรานั้นยังไม่เพียงพอที่จะซื้อตัวที่มันระดับสูงกว่านี้ได้ แต่ความสะใจบอกเลยว่า มีร้อยให้ร้อยอ่ะ มีล้านให้ล้าน แจงให้ไปร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ดูนะ นี่ ถ้าเราแบบหมั่นเคี้ยวนะคะ หมั่นเคี้ยวเพื่อนคนไหน เราก็จับเพื่อนเนี่ยมาทรมานที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนเห็นคลิปเนี่ย มันก็จะได้เฮฮากันไป ไม่รู้เฮฮาหรือโดนด่าก็ไม่รู้อ่ะแต่แต่ของแจงอ่ะเขาไม่ได้ซีเรียสกันหรอกนะทุกคน เพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้นะคะ งดดราม่ากันนะ เพราะว่าแจงจะทำมันมันมันสนุกหนีโดนเผาด้วย ตกใส่หัว แถมโดนคำสาปอีกต่างหาก เออ โดนทุบด้วย โดนทุบ โดนทุบไป เออ เนี่ยทุกอย่างเลยทุกทาง นี่ ยิ่งเราซื้อมาแล้วก็เอามาทรมานเพื่อนได้มากเท่าไหร่เนี่ย ตังก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ Jubjang ด้วยแล้วกันนะ แล้วลองไปเล่นกันดูได้นะคะ ทุกคนกับแมปนี้ที่มีชื่อว่า Bully Your Friend นั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ทุกคนเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ขออนุญาตไปทรมานเพื่อนต่ออุ้ยมีตังหกหมื่นแล้วว่ะ หกหมื่นนี่ซื้อตัวแบบได้ซื้อตัวแบบตัวแรงๆได้เลยนะเนี่ย โอ้ว้าวโหยมีตังขนาดเนี้ยงอกเซลล์ห้าเลยนี่เป็นไง เต็มเต็มพื้นที่ มีให้งอกอีกไหมโอ้ยมีให้งอกอีก ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยห้าหมื่นโอ้ยเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้ว ขอหาตังค์ก่อน <laughs>